ฝันเห็นปลา ฝันว่าจับปลา ฝันเห็นปลา ฝันว่าจับปลา สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาทำนายฝันแม่นๆ พร้อมเลขเด็ดท้ายคลิปห้ามพลาดนะครับ เพื่อให้การทำนายฝันแม่นยำ ท่านควรตั้งใจให้มีสมาธิ ถึงสิ่งแรกที่ท่านเห็นในความฝันว่าเห็นอะไร ฝันว่าอย่างไร ฝันจะได้แม่นยำมากขึ้น ถ้าท่านฝันเห็นปลา หรือฝันว่าจับปลา ท่านก็เตรียมตัวรับทรัพย์รับโชคกันได้เลย การที่ท่านฝันเห็นปลาหรือฝันว่าจับปลานั้น ทายว่าท่านจะได้ลาภเงินทองได้สิ่งของมีค่า รวมทั้งหน้าที่การงานจะเจริญรุ่งเรือง ยิ่งขึ้นถ้าท่านฝันเห็นปลามากมาย หรือฝันว่าได้จับปลาได้มากเท่าไหร่ ลาภทรัพย์สินเงินทองที่ท่านจะได้ก็จะมากขึ้นเท่านั้น ถ้าท่านฝันตอนดึกสงัด และหลับสนิท ความฝันของท่านจะเป็นจริงในระยะเวลาหนึ่งเดือนหรือสองเดือน แต่ถ้าท่านฝันตอนใกล้สว่าง ความฝันของท่านจะเป็นจริงภายในสามวัน หรือไม่เกินสิบห้าวัน เลขเด็ดเสี่ยงโชคคือ เลข แปดเจ็ด แปดแปด เจ็ดแปด สองแปดเจ็ด แปดเจ็ดแปด แปดศูนย์แปด แปดแปดหนึ่ง แปดหนึ่งเจ็ด ตัวเลขทำนายฝันนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับ ขอให้ท่านโชคดี ถูกหวยรวยทรัพย์รับโชคกันทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้ตาโอ ขอให้คุณกดไลค์และกด ซับสไครบ์ ให้ตาโอด้วยนะครับ ขอบคุณครับ